สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 2555 ความพินาศของหวงถู พลังสมาธิของไคหลัวแข็งแกร่งมากจนแม้แต่เทพเจ้าก็แทบไม่สามารถทำให้เขายอมแพ้ได้ ดังนั้นเฮนเดจึงพาเขากลับไปยังดินแดนเซียนของเผ่ามนุษย์หมาป่าและเตรียมใช้ความรู้ชั้นสูงโบราณเพื่อทำลายความตั้งใจของเขาอย่างช้าๆตราบใดที่ความตั้งใจของเขายังไม่ถูกทำลายการควบคุมหรือบังคับให้เขาเปิดเผยข้อมูลระหว่างการสอบสวนก็จะง่ายกว่ามาก การที่ไคหลัวและกราฟินเคลื่อนไหว หมายความว่า ผู้ทรยศคือหนึ่งในผู้อาวุโสสูงสุดคุณตงมู่หวงและจิวโชไปหลัง ไม่ใช่เรื่องยากที่จะหาว่าใครคือผู้ทรยศ แน่นอนว่าจาลั่วเฉินไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนี้ จาลั่วเฉินรีบกลับไปยังดินแดนเซียนของเผ่าปีศาจปัตตภีโดยเร็วที่สุดมีเรื่องเร่งด่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องดำเนินการทันที นับตั้งแต่ที่เขาได้เห็นจางลั่วเฉินต่อสู้กับเหล่ามหาเซียน ในขั้นบัญชีโชจากพระราชวังที่เป็นความตายมากมายหยานหวงทูก็เกิดอาการไม่สบายใจดังนั้นเขาจึงได้แยกตัวออกไปอยู่ในถ้ำฝึกฝนในดินแดนเซียนของเผ่าปีศาจปัตตภี มีค่ายกลแห่งกาลเวลาอันทรงพลังอยู่ภายในถ้ำฝึกฝนนั้น เขาได้ฝึกฝนอยู่ภายในมาเป็นเวลา2 เดือนในขณะที่ภายนอกผ่านไปเพียง8 วันเท่านั้น ค่ายกลดังกล่าวจะใช้หินเซียนหินเทพและวัสดุบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับกาลเวลาในวันนี้หยานหวงทูได้ผ่านขั้นกลางของขั้นพันโกอันสำเร็จ ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากและความมั่นใจของเขาซึ่งได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากจางลั่วเฉินและชิเวียก็ฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อยหยานหวงทูออกมาต่อสู้กัน เสียงหนึ่งดังออกมาจากนอกถ้ำเป็นเสียงของจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินกำลังทำอะไรอยู่ทำไมเขาถึงขอให้ข้าสู้กับเขา หรือข้าอาจทำให้เขาขุ่นเคืองหรือยังไงเขาจึงอยากทำให้ข้าอับอายขายหน้า หยานหวงถูซึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่ในถ้ำรู้สึกสับสนและลังเล เขาไม่อยากจะยอมรับระยะห่างระหว่างความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขาแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องยอมรับว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างพวกเขา จางลั่วเฉินท้าทายคนอ่อนแอมันไม่ใช่นิสัยของเขาต้องมีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวก่อนนะใครอ่อนแอกันหยานหวงถูรีบเคลียร์สภาพจิตใจที่อ่อนแอของเขาทันทีแสงสว่างที่ลุกโชนปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาและไอพลังแห่งความเหนือกว่าของเขาก็พุ่งพวยออกมา จางลั่วเฉินยืนถือกระบี่ไว้ในมือและตะโกนอีกครั้งหยานหวงทูออกมาต่อสู้กับข้าหากเจ้าต้องการให้ศักดิ์ศรีของเจ้ายังคงอยู่ ส่วนเจ๋อไห่และส่วนจิงหญิงอยู่ใกล้ๆเมื่อพวกเขาได้ยินเสียงวุ่นวายพวกเขาก็รีบวิ่งไปทันที ส่วนเจ๋อไห่รู้สึกกังวลเขาถามด้วยความกังวลท่านมหาซีรั่วเฉินประสบปัญหาอะไรหรือไม่ ไม่ ผู้ฝึกฝนจากตระกูลหยานหลัวทำให้ท่านขุ่นเคืองหรือเปล่า ไม่ จางลั่วเฉินพูดอย่างสบายๆเจ้าไม่ต้องประหม่าขนาดนั้น ข้าแค่อยากได้การต่อสู้ที่ยุติธรรมกับหยานหวงทู่เท่านั้นเองมีปัจจัยภายนอกมากเกินไปสนามรบล่าสวรรค์น่าเสียดายที่เราไม่ได้ต่อสู้กันอย่างสนุกสนานยิ่งเขาพูดมากเท่าไหร่ส่วนเจ๋อไห่และส่วนเจียงหญิงก็ยิ่งกังวลมากขึ้นเท่านั้น พวกเขาคิดว่า ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆไม่เช่นนั้นจางลั่วเฉินจะลงมือกับหยานหวงทู่ทำไม พวกเขารู้ว่าหยานหวงทู่ปลอมได้รับบาดเจ็บสาหัสจากคราฟฟินดังนั้นหากหยานหวงทู่ตัวจริงปลอดภัยก็จะถือเป็นข้อบกพร่องในแผนการของจางลั่วเฉิน ปรมาจารย์หยานวี่ไม่ได้อยู่ในดินแดนเซียนรีบไปแจ้งจักรพรรดิของเรากันเถอะ ส่วนเจ๋อไห่พูดกับส่วนจิงหญิงด้วยจิตสัมผัส ส่วนจิงหญิงเต็มไปด้วยความกังวลนางรีบส่งข่าวไปยังท่านจักรพรรดิทันทีในเวลาเดียวกันนางรีบไปสืบหาทันทีว่าใครในดินแดนแห่งความหวาดกลัวที่ทำให้จางลั่วเฉินขุ่นเคือง ประตูหินของถ้ำฝึกฝนเปิดออกหยานหวงทู่เดินออกมาด้วยท่าทางสง่างามเขาอมยิ้มและพูดว่า พี่ชายเกิดอะไรขึ้นเหรอ จางลั่วเฉินกล่าวว่าตอบข้ามาสิเจ้าไปบอกคนแถวนั้นหรือเปล่าว่าข้าเป็นหลานชายของเจ้า ไม่จริงเลยใครบอกเจ้าแบบนั้นข้าฝึกฝนตัวเองมาอย่างสันโดษในช่วงนี้ข้าจะพูดแบบนั้นได้ยังไงใครเป็นคนปล่อยข่าวลือ ใบหน้าของหยานหวงทู่เปลี่ยนเป็นจริงจังในขณะที่ปฏิเสธ จางลั่วเฉินรู้จักหยานอี้ในฐานะลุงของเขาหยานหวงทู่ก็คิดว่าตัวเองเป็นลุงของจางลั่วเฉินเช่นกันเขาพอใจในใจลึกๆแต่เขาไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใคร หากจางลั่วเฉินต้องการหาเรื่องเขาก็จำเป็นต้องมีเหตุผล เขาต้องการเหตุผล จางลั่วเฉินกล่าวว่างั้นก็ลืมไปเถอะไม่ว่าเจ้าจะพูดหรือไม่ก็ตามวันนี้เราควรต่อสู้กันให้เต็มที่เจ้ากล้ารับคำท้านี่หรือไม่ หยานหวงทู่ไม่เห็นด้วยทันทีเขากล่าวว่า ข้าคิดว่าเราต้องสืบสวนเรื่องนี้ให้ชัดเจนข้ากลัวว่าจะมีคนวางแผนทำลายความสัมพันธ์ของพี่หลัวเฉินกับตระกูลหยานหลัว พระราชวังเทพแห่งความตายนั้นน่าสงสัยเล็กน้อย จางลั่วเฉินแซงทำเป็นโกรธ ข้าถามว่าเจ้ากล้ารับคำท้าหรือเปล่า เจ้าอยู่ในขั้นพันโกอันส่วนข้าอยู่แค่ขั้นร้อยพัฒนาการเท่านั้น ร่างศักดิ์สิทธิ์ราชวงศ์ไม่มีความกล้าเลยเหรอถ้าเจ้ากลัวข้าจะมาใช้พลังสมาธิของข้า มาต่อสู้กันด้วยพละกำลังและการฝึกฝนกันเถอะถ้าเจ้าไม่ยอมรับคำท้าข้าเกรงว่าข้าต้องดูถูกเจ้า ดวงตาของหยานหวงทู่มืดลงและเสียงคำรามของมังกรก็ดังออกมาจากร่างกายของเขา เอาละข้าจะสู้กับเจ้าแต่ให้ข้าพิสูจน์ตัวเอง ข้าจะยอมรับสิ่งที่ข้าทำก็ต่อเมื่อข้าทำจริงๆ ข้าบอกว่านี่ไม่ใช่การกระทำของข้าดังนั้นมันไม่ใช่ข้าจริงๆดวงตาของจางลั่วเฉินอ่อนลงเล็กน้อย อย่างน้อยเจ้าก็ยังเป็นชายที่มีศักดิ์ศรีเข้าไปในถ้ำกันเถอะแล้วมาต่อสู้กันไม่เช่นนั้นทุกคนจะดูแย่เมื่อเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น ทั้งสองเข้าไปในถ้ำฝึกฝนและปิดประตูหินทันใดนั้นก็มีเสียงดังปั้งและพื้นดินก็สั่นสะเทือนเล็กน้อย โครงสร้างมิติในถ้ำฝึกฝนของมหาเซียนมีความมั่นคงและจะไม่ถูกทำลายได้ง่าย จักรพรรดิปีศาจปัตตภีและหยานเจ๋อเซียนรีบเข้ามาอย่างรวดเร็ว หยานเจ๋อเซียนคำรามว่าเกิดอะไรขึ้นจางลั่วเฉินเป็นอะไรไปทำไมเขาถึงท้าทายลุงหวงทู่ ส่วนเจ๋อให้หัวเราะอย่างขมขื่น ข้าเกรงว่าจะโทษจางลั่วเฉินเรื่องนี้ไม่ได้ ดูเหมือนว่าจางลั่วเฉินจะจับได้ว่าหยานหวงทูเรียกจางลั่วเฉินว่าหลาน หยานเจ๋อเซียนตกตะลึง จักรพรรดิปีศาจปัตตภีเป็นกังวลหยานหวงทูเป็นคนมั่นคงเขาพูดเรื่องแบบนี้ออกมาได้อย่างไรโดยไม่ใส่ใจ จางลั่วเฉินและปรมาจารย์หยานวี่เรียกกันว่าลุงและหลานชายเพราะมีความแตกต่างกันอย่างมากในการฝึกฝน ดังนั้นปรมาจารย์หยานวี่จึงมีสิทธิ์ที่จะพูดถึงเรื่องอาวุโส อาวุโสในโลกแห่งการฝึกฝนไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุเพียงอย่างเดียวแต่ยังขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งอีกด้วย ผู้ฝึกฝนเกือบทั้งหมดในโลกตราบใดที่พวกเขายังไม่ก้าวเข้าสู่ความเป็นเทพเรียกหยานวี่ว่าปรมาจารย์หยานวี่ในทางตรงกันข้ามทุกคนส่วนใหญ่เรียกหยานหวงถูว่าปรมาจารย์หนุ่มคนที่ห้า ส่วนเจ๋อให้กล่าวว่าก็เป็นไปได้เช่นกันที่หยานหวงทูไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นมีคนพยายามสร้างความขัดแย้ง ใครมันช่างกล้า หยานเจ๋อเซียนจ้องมองอย่างโกรธเคือง ส่วนเจ๋อให้พูดด้วยเสียงต่ำ ปรมาจารย์หยานวี่และจางลั่วเฉินเรียกกันว่าลุงและหลานชายเพราะเขาต้องการส่งเสริมการแต่งงานระหว่างสองเผ่าพันธุ์ ใครบ้างที่ไม่อยากเห็นท่านกับจางลั่วเฉินอยู่ด้วยกัน จักรพรรดิปีศาจปัตตภีกล่าวว่า หยวนเฉียนโม่ ข้าไม่คิดว่าหยวนเฉียนโม่จะใช้กลอุบายสกปรกเช่นนั้น หยานเจ๋อเซียนขมวดคิ้วนางพูดไม่ออก ข้าเพิ่งนำปัญหามาให้ท่านลุงหวงถูหรือเปล่า จักรพรรดิปีศาจปัตตภีกล่าวว่า อาจไม่ใช่หยวนเฉียนโม่แต่เป็นน้องชายของเขาหยวนเปิ้นจีเขาเป็นคนไร้ยางอาย หยานเจ๋อเซียนเชื่อเขาเล็กน้อย นางจ้องไปที่ประตูหินตรงหน้าเขาด้วยความกังวลและได้ยินเสียงปะทะกันที่ดังมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือการต่อสู้เพื่อชีวิตและความตายหรือเปล่า ส่วนเจ๋อไห่รู้สึกไม่แน่ใจเล็กน้อยเขากล่าวว่า ข้าไม่คิดอย่างนั้นนะท้ายที่สุดแล้วการฝึกฝนของจางลั่วเฉินก็สูงกว่าของหยานหวงทู่มาก เมื่อถึงจุดนี้เขาตระหนักทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ เห็นได้ชัดว่าการฝึกฝนของหยานหวงทู่นั้นสูงกว่าของจางลั่วเฉินมาก ปั้ง หลังจากผ่านไประยะหนึ่งประตูหินก็ถูกเปิดออกด้วยเสียงดังปัง ร่างกายของจางลั่วเฉินทั้งหมดกำลังลุกไหม้ด้วยเพลิงศักดิ์สิทธิ์ผมยาวของเขาแดงราวกับเลือดเขาเดินออกไปเหมือนเทพเจ้าแห่งเปลวเพลิงเขาถอนหายใจยาวจากนั้นเขาก็ถูมือของเขาและถอนพลังของเขาออกไปทีละน้อย หยานเจ๋อเซียนเดินเข้ามาหานางรู้สึกผิดและพูดด้วยเสียงแผ่วเบาว่า ท่านลุงหวงถูไม่ใช่คนประเภทที่ไม่รู้ว่าควรพูดอะไรดีข้าเชื่อว่าสิ่งที่เจ้าได้ยินมาอาจเป็นเพียงข่าวลือ จางลั่วเฉินรู้สึกผิดมากขึ้นดวงตาของเขาอ่อนลง ข้าสงบลงแล้วข้าเพิ่งตระหนักได้ว่าข้าอาจตกอยู่ภายใต้แผนการของพระราชวังเทพแห่งความตายเพื่อสร้างความขัดแย้ง พี่หวงถูไม่ใช่คนประเภทที่ไม่กล้ายอมรับสิ่งที่เขาทำอย่างแน่นอน เฮ้ยข้าหุนหันพลันแล่นเกินไป จางลั่วเฉินหยิบโถไม้ออกมาและส่งให้หยานเจ๋อเซียน นี่คือน้ำพุแห่งชีวิตเอาไปให้หวงถูกิน บอกเขาว่าข้าขอโทษข้ารู้สึกละอายใจที่ได้เห็นเขา หยานเจ๋อเซียนตกตะลึง นางมองเข้าไปในถ้ำฝึกฝน จางลั่วเฉินทำร้ายลุงหวงถูขนาดไหนกันทำไมเขาถึงต้องการน้ำพุแห่งชีวิต นางหยิบโถไม้ศักดิ์สิทธิ์และเดินเข้าไปในประตูหินอย่างรวดเร็ว จางลั่วเฉินเดินไปหาจักรพรรดิปีศาจปัตตภีส่วนเจ๋อไห่และส่วนจิงหญิงเขาถอนหายใจอีกครั้ง พวกท่าน ข้าประมาทเกินไปแล้วโปรดเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไม่เช่นนั้น ผู้ฝึกฝนทุกคนจะหัวเราะข้า ผู้วางแผนหลักของพระราชวังเทพแห่งความตายช่างน่ารังเกียจเหลือเกิน หากข้ารู้ว่าพวกเขาอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้จริงๆข้าจะไม่ปล่อยพวกเขาไปง่ายๆแน่ ทั้งสามเข้าใจว่าเรื่องนี้สามารถเกิดขึ้นได้สองทางดังนั้นพวกเขาจึงตกลงที่จะปิดปากเงียบไว้ จักรพรรดิปีศาจปัตตภีจ้องมองไปที่ด้านหลังของจางลั่วเฉินและกล่าวว่า ข้าไม่คิดว่าผู้ชายคนนี้จะกลืนศักดิ์ศรีและยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ส่วนเจ๋อไห่พยักหน้าและถอนหายใจ เฮ้ยทุกคนคิดว่าจางลั่วเฉินแข็งแกร่งเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าและในที่สุดก็จะพังทลายลงในสักวันหนึ่งอย่างไรก็ตามใครบ้างที่ได้เห็นด้านนี้ของจางลั่วเฉิน คนเราควรจะให้กำเนิดบุตรชายเช่นจางลั่วเฉิน จักรพรรดิปีศาจปัตตภีเห็นด้วย ในถ้ำฝึกฝนหยานเจอเซียนจ้องมองหยานหวงทูอย่างว่างเปล่าซึ่งเกือบจะกลายเป็นโครงกระดูกสีทองโชคดีที่เขามีร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของราชวงศ์มิฉะนั้นร่างกายของเขาคงระเบิดหลายครั้งแล้วหยานเจอเซียนคิดว่า จางลั่วเฉินตีลุงหวงทูหนักเกินไปแล้ว หยานเจอเซียนรีบเปิดโถไม้ศักดิ์สิทธิ์และโรยน้ำพุแห่งชีวิตลงบนกระดูกทองคำ ท่านลุง จางลั่วเฉินบอกว่าเขาอาจเข้าใจท่านผิดบางทีพระราชวังเทพแห่งความตายอาจพยายามหว่านความขัดแย้งไว้ข้างหลังท่าน นี่คือน้ำพุแห่งชีวิตที่เขานำมาให้ท่าน หลังจากดูดซับน้ำพุแห่งชีวิตแล้วเนื้อและเลือดค่อยๆเติบโตขึ้นบนโครงกระดูกของหยานหวงตู่ หยานหวงตู่สั่นเทาและดิ้นรนเพื่อพยุงร่างกายครึ่งหนึ่งของเขาไว้เขาพูดเป็นระยะระยะว่า เซียนเหอ ข้าคิดออกแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจ้าต้อง แต่งงานกับจางลั่วเฉิน เจ้าต้องทำให้เขากลายเป็นหลานชายของข้า หยานเจ๋อเซียนเห็นว่าหยานหวงตู่น่าสงสารเพียงใด นางไม่ได้โต้แย้งแต่ปลอบใจเขาให้หายดี สืบสวนจะต้องหาคำตอบให้ได้ถ้าพระราชวังเทพแห่งความตายอยู่เบื้องหลัง ข้าจะทำให้พวกเขาต้องจ่ายราคาที่แสนเจ็บปวด <coughs> และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม เรื่องชักเป็นตุเป็นตะใหญ่แล้ว พี่เฉินตรัสรู้ได้นี่เหมือนจะเหลี่ยมจัดขึ้นหรือยังไงฉลาดกว่าเดิมเยอะ ทิ้งอารมณ์ทิ้งความรู้สึกทิ้งความแค้นเอาผลประโยชน์เข้าตัวอย่างเดียวเลยนึกว่าจะกลายเป็นคนดีที่ไหนได้ เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน <laughs> ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ